มื้อนี้ก็พาบักหลิวออกมาครับ นกเขามารวมนะครับผม ค่อนแลงครับผม บักหลิวก็เรียกอยู่ครับผม นกป่าก็เรียกครับ นกป่าอยู่พุ่มเทิงนะครับผม นั่นนะครับ ซื่อสายไฟนะครับผม ส่วนนกต่อก็อยู่ซื่อสายไฟสีข้างล่างนี่ครับผม นี่ครับ ซื่อถังขยะนี่ครับ เดี๋ยวไปเห็นสาวอยู่ครับ ต่างฝ่ายต่างเรียกครับ แต่ว่านกป่ายังบ่ลงมาสู้ครับผม ลงมาแล้วครับ นกป่าลงมาแล้ว บินลงมาแล้วครับผม บักหลิวคู่แล้วครับผม บักหลิวคู่แล้ว นกป่ากับคู่ครับผม เอาลุ้นครับ ลุ้นนำกันครับผม โอกาสก็มีอยู่ครับผม เพราะว่ามันมาตัวเดียว บักหลิวกับคู่ครับผม บักหลิวคู่แล้วครับผม เอา บักหลิวคู่แล้วครับผม เสียงใดนกป่า หลิวคู่อีกครับผม หลิวยังคู่ครับ ยังเฮ็ดอยู่ โอ้ จับเบิ่งหัว จับเบิ่งหัวพะเนียดครับผม โอ้ย ไปดำยังสั้นพะเนียดเนาะ ย่านลั่นอยู่ด้วยครับ ตอนโดดออกนี่ จับเพิ่งสั้นพอดีจับเพิ่งเงินด่างตบครับผม เลี้ยวคู่ครับเลี้ยวคู่ครับ เฮ็ดดีอยู่ครับผม มีค้อนเนี่ยจับบ่จับครับโอ้ จังไหนเนาะ อ๋อรุ่นครับรุ่น ลงค้อนบ่ บินออกมาครับผม คนขี่จักรยานมาใครอยู่ครับพเนียดบ่ทัน ออกไปข้างๆนะครับผม นี่ครับ ดูพุ่มนี่ครับผม ส่วนหมักเดียวก็หยุดไปเลยครับผม นกปลาเรียกครับนกปลาเรียก อ๋อเร็วเร็ว ดูเฮ็ดได้ป่ะครับมื้อนี้ อยู่กับกระวนกระวายครับผมย่าง อ้อมกรงครับ โอ้เสียดายบันที่แรกครับผม ขึ้นหัวกงเลยครับผม กงต่อเลย เอาบุหรี่ออกมาซ้อมคือเก่านะครับผม แต่ก็ได้รุ่นนะครับผม เอาครับผมเดี๋ยว เราชม ตอนถัดไปนะครับเนาะ คอแรงกับเหี่ยวครับผม หลังจากออกไปหันกับบ่อเขารวมเลยครับผมขึ้นนอนเลยครับผม เดี๋ยวมาซ้ำไหมครับผม ภาพไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาครับผมจะทำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับผม